สวัสดีนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้ ขณะนี้วันนี้ก็คือว่า คือว่าสงสัยว่า เอ๊ะทำไม raycity ทำไมปิดเกมลง อ่า วันนี้ผมมีคำถามอยู่แล้ว อยู่ในตัวเราเราตัวครับ ยุติบริการให้บริการคือ ให้บริการเล่น raycity ครับ อ่า อะไรจึงยุบไปครับว่าการ ยุบการปิดของบริการนะครับ ก็เนื่องจากว่า <laughs> เออ อ่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เนื่องจากด้วยทีมงานทีทองอะไรได้รับจดหมายประกาศ ประกาศจากทางเกมโดยมีเนื้อหาแสดงว่า ความเสียใจที่ต้องปิดเกมลงไปในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหก เวลา สิบ โมงและทาง อี เอ ได้กล่าวหาเป็นตัดสินใจที่ยากลำบากแต่เล่น ที่ก็ขอเชิญอีก อีกหลายเกมนะครับนี้ด้วยความเคลื่อนไหวของเกมที่จะลดลงและหนึ่งปีผ่านมาทีมงานก็หยุดพัฒนาไปแล้ว ถึงแม้ว่าการที่ทีมงานเกมตัดสินใจ เพื่อนำไปพัฒนา ตอนนั้นจะได้ เห็นชอบทางเกมในเบื้อง อี เอ ในเบื้องต้นพิจารณาจาก ปัจจัยหลายกว่า ทางทำให้ จี เอ ตัดสินใจประกาศยุติให้บริการเกมนี้สิ้นสุด ลงครับ วันที่สามสิบเอ็ด ปิดบริการระบบเติมเงิน และอยู่ทางการอ่า ไม่เป็นเลย ปิด ให้บริการเซิร์ฟเวอร์เกม และก็ปิดให้บริการเว็บไซต์ อ่า เนื่องจากว่า ก็คือไม่เป็นไรหรอกครับ ก็คือว่าเพราะว่าไอ้นี่ เกมเมสซี่มันหลุดบ่อยอยู่แล้วแหละครับ มันเออครับช่างมันเดิมครับ ท่านไม่ต้องไปเสียใจกับการเรื่องเล่นเมสซี่ โอ้โห ผมยังเล่นมายังหลุดเลยเนี่ย ผมเวลตั้งเวลสามเก้าเกือบเกือบจนกว่าจะไปสี่สิบอีก เพราะว่าเขายุติธรรม บริการของเกมก็คือ คือปิดลงไปเลยครับก็คือแบบว่า ทุกคนมาเล่น raycity ไม่ได้แล้วครับของเกมที่ บางคนจะด่าไว้เฮ้ยจะปิดไปทำไมเนี่ยโอ้โหทำไมเซิร์ฟเป็นอย่างนี้ เออเอ๊ะทำไมเซิร์ฟมันเป็นอย่างนี้โอ้โหทำไมปิดเร็วจัง ทำไมเซิร์ฟเป็นอย่างนี้อ่าผมมีคำถามคือว่า ทางงานก็เร่งแก้แล้วแต่มันหลุด หรือว่ามีอะไรบางอย่างหลุดของเซิร์ฟเกมไม่ละ มันหลุดของเซิร์ฟเกมก็คือว่าอ่านี่ผมมีเกมที่อยู่เข้ามาปุ๊บ พอเข้าไปเล่นแป๊บเดียวหลุดเลยอ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวสิบนาทีที่การเล่นอยู่ ก็คือว่า ผมมีเกมอื่นเล่นอยู่แล้ว อย่างพวกนี้อย่างพวกนี้อย่างพวกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเอามามาอย่างพวกนี้นี่นี่ อันนี้บีบีผมยังเล่นไม่เป็นเลย <laughs> โอ้โห ผมจะไปกลางได้ไงอ่ะ สำหรับใครอย่าว่าผมเลยครับอย่าว่าผมปัญญาอ่อนได้ไหมครับ ผมผมเรียนเก่งอยู่แล้ว ผมก็เกือบเรียนได้เกรดสองจุดศูนย์หนึ่ง เคยรู้อาชญาเป็นนักคอมพิวเตอร์มาของประยุกต์ ประยุกต์ใช้งานการประยุกต์ ในการบังคับจังหวะการเล่น หรือการเล่นแบบจังหวะที่ดีอ่า สำหรับผู้ท่านใดที่ ถึงวัน ถึงวันสุดท้ายของวันที่เก้าที่จะใกล้ปิดลงวันนี้อย่างแง่เลยครับ เนี่ยเขาเรียกว่าการยุติธรรมของเกมปิดลง เดี๋ยวมันมีเกมออนไลน์มาไหนครับเดี๋ยวมันกำลังหาสร้างเกมอยู่ครับ raycity ก็เสียใจไปเลยนะครับทางงานก็ต้องเสียใจเพราะว่า เขาอ่ะมี เขาเปิดมาตั้งหลายปีแล้ว แต่มันจะหลุดไปยุติธรรมอย่างนี้ ยังไงก็หาเกมอื่นมาเล่นได้นะครับอย่างบูมแซดได้เล่นได้ครับ เนี่ยครับตัวอย่างเกมพวก พวกค่าย จี โอ แอล ดี จี โอ ทอง เอ นี่ครับมานี่นี่ครับโอ้โห มี raycity อยู่อ่ะ อ่านี่มันเข้ามาเป็น raycity อยู่อ่ะผมไว้สังเกตอยู่ ก็คือว่าถ้ายุติตามเกมแล้ว ให้ไปหาสามเกมมาเล่นได้นะครับ ยกเว้น raycity กับ raycity ก็จะปิดแล้วครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อ่าสำหรับท่านใดที่ยังรู้แล้วใช่ไหมครับ วันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะโหไงผมก็เลิกได้แล้วครับ เงินผมก็น้อยแล้วครับ ตัวจะกากอยู่ สวัสดีครับ